เฮ้ย แล้วเราออนเซ็นตรงไหนอ่ะ
นี่ไงในนี้ไง
อันนั้นน่ะเหรอ
เอาว่า
อาย อาย
นี้ราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เยนนะจ๊ะ มาถึงปุ๊บเนี่ยให้เอาเงินไปหยอดที่ตู้นั่นก่อน แล้วก็มาติดต่อขอรับบัตรคิวที่นี่